ชุดอาอายไปยังหมู่บ้าน
ชุดแตกละโป้ออกมาแห้งเนาะ
<laughs> มื้อนี้เด้
วันนี้แขนขาด
<laughs> ฟางสันติ
แมนค่ะ
จักสันหลับเพิ่นเป็นสาวขึ้นสู่มือ
แม่นไงแล้วดิ
หลานก็เป็นสาวขึ้นสู่มือใหญ่ก้านาบานขึ้นสู่มือให้คอยหายใจจะเข้าได้บ่
ค่ะ
เออสวัสดีเอี้ย เอี้ยยังมาผู้งามแท้ ทั้งผู้งามทั้งกี่ที <laughs> เออเอา ข่อยผู้ดีบ่ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ เออนั่นล่ะ เอามาใบ20ข่อยติเป็นโต๊ะไทโรดนะบักแพ้
อ้าว
<laughs> เออ
เอาสะอ่อนพี่น้องเอาค่อยว่าค่อยแจกกันเด้อทางนั้นเด้อ
เออ ครับเจ้าหน้าที่เฮาหลายอยู่ดอกว่าไปหยังดอก
เอาแหกแพงกันพี่น้องไทยอุดรนี่ต้องแหกแพงกันขอเสียงพี่น้องอุดรได้แล้ว อุดรเมืองมักมวนแม่
ฝากไปถึงพี่น้องนะครับ
ค่ะ
มันบ่แม่นหม่องมาตีกันเดี๋ยวนี้
เออ
คันสิตีกันเอากระเทยไปสี่ผมยังมีแห้ง เออใจเย็นๆครับเมาแล้วก็ใจเย็นๆ
หักแพงกันหักแพงกัน
หักแพงกัน ครับ เออโอ้ยเนาะขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับที่ ดูแลความปลอดภัยพี่น้องบ่ต้องลุกบ่ต้องแลนบ่ต้องหยังนะพี่น้องเด้อบ่ต้องย่าน
ค่ะ
นะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นหลายอยู่
แมนค่ะ
นะครับมวนอย่างเดียวนะครับหอดย่ำเตยเมื่อนี้บอกตรงๆเด้อ
มาจากไหนแม่
เน้นเตยคักๆเพื่อพี่น้องอุดร
เอา
ขอเสียงคนมักเตยได้เร็ว เออก่อนสิเตยขอเวลา1 นาทีให้หลานบอกก่อน
เอารายงานตัวรายงานตัวก่อนค่ะพี่น้องค่ะ
เอาหลานหน่อยมาฝากเอาบอกกับพี่น้องในลูก
สวัสดีครับ ผมน้องกังฟูนาตาภูมิครับลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
น้องกังฟูนัตภูมินุ่มหน่อยจากโน้นสังน้องบัวลำพู
ค่ะ ค่ะ
มันนี่แม่นไผสาวทางไหนนี่
สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ตอนนี้ได้บัดนี้
ตอนนี้มาเป็นสาวอุดรแล้วค่ะ
สาวอุดรสาวอำเภอไหนลูก
อำเภอกูแก้วค่ะ
สาวอำเภอกูแก้วมาเป็นสาวกูแก้วแล้วโอ้ย
แมนค่ะ
หัก
ค่ะ อิหลาก็ขอขอบคุณรางวัลน้ำใจดันหนาเวทีขอบคุณความรักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุขคนเด้อค่ะ
จ้า
ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักบอลน้อยอาอายด้วยนะคะ ขอบคุณพ่อใหญ่รองหลับในที่ทำมาลัยให้นะคะ
<laughs> คือว่าดีแท้สา
มาจากไหนเม
เมื่อวานชุดเป็นหยัง
ไปหยัง
ชุดเป็นหยัง
ชุดอันไหน
ชุดอาอายเป็นหยังเมื่อวาน
ชุดแตกละโป้ออกมาแห้งเนาะ
<laughs> เมื่อนี้เด้
วันนี้แขนขาด
ฟังสันติ
แม่นค่ะ
จักสันหลับเพิ่นเป็นสาวขึ้นสู่มือ
แม่นไงเราดิ
หลานก็เป็นสาวขึ้นสู่มือใหญ่ก้าหนาบานขึ้นสู่มือ
ค่ะ คุณย่าคะ
ค่ะ
ขอขอบคุณแม่อ้อด้วยนะคะ ที่ซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ให้ตังค์อีหลา2,000 บาทค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
อันแล้วยังบ่ได้แล้วเอามาให้นะเวทีบ่ได้
ต
ค่ะ แม่นค่ะเราก็เลยเอาให้ก่อนหมู่
ีโอ้ค่ะ ขอบคุณทีมงานสะดุ้งซิ่งนะคะผู้ประสานงานหมอลำเสียงวิหกมีโอกาสจ้างมาอีกเนี่ยเด้อขอยอยากมาขอยอยากมา อ่อนซ้อนหลายเมื่อนี้ล่ำเลืองต่อก่อนสอดแจ้งว่างได้พอ ให้ได้มา2 ปีซ้อน ผู้ใดอยากให้มาอีกปีหน้าขอเสียงดังๆได้เร็ว
ผู้ใดมักเต้ยข่อยกล้าการันตีเลยมือนี่ เต้นคักเต้นแน่เต้ยคักเต้ยแน่ ส้มเต้นนี่เต้นจะมาหีออกฟ้องแฟบพุ่นข่อยบอกเลย
มันเสียวมาจากไหนบอกไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
เอาอีหลีเด้
หลานนี่นี่อยู่นี่
เออหลานอะไรไงแม่มากะสิหูเองดอก
<laughs>
ยาย
ไม่หยังลูก
เออ
ยายเป็นหยังนี่
กูถือเทียม
เล่นยังไงจะถือเทีย้น
โอ
ประสาทใจกันอ่ะพี่น้องผู้ใดมาได้ถ่ายรูปกับหลานอย่าเป่าเสียอกเสียใจนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อ่ะ
เมื่อนี่หลานออกล่ำเรื่องต่อก่อนสอดแจ้งบ่ลูกหลาน
สอดแจ้งค่ะ แม่แม่ผู้ใดอยากถ่ายรูปกะจะว่า
เออ
เอาไหม
<laughs> เดี๋ยวเรียกพี่น้องถา
แม่แม่ แม่แม่คนใดอยากถ่ายรูปกะถ่ายเครื่องล่ำใดเด้อค่ะอีหล่าออกมาเบิดคืนแต่ว่าถ้าบ่เห็นฉากใดก็แสดงว่าหลาลับค่ะ
จ้า อ่ะ เอา คือบอกไง <laughs> กสิบ่ลูกบ่ตื่นมาหยังบ่ย่อเนี่ยบอกให้จังไหน
อันบ่รู้ค่ะ
แล้วแต่อารมณ์บอก
จัก
แล้วแต่ความรู้ขึ้นมาเศร้าหยุ่งเศร้าใหญ่ลงเทียตื่นขึ้นมาเก็บหอดผ่าจะเก็บเห็นหยัง <laughs> เอาพอกันช่วงรับเรื่องต่อก่อนกันแล้วกันครับสดๆให้น้องกังฟูกับน้องอาอายนะครับ
ขอบคุณค่ะ